รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการกีฬาดีสัปดาห์นี้มีข่าวสารที่จะมาอัปเดตวงการกีฬา และเรื่องราวสุด special ที่จะมาบอกเล่าให้แฟนๆได้รับชมกันครับเจ็ตสกีเวิลด์คัพไทยยืนผู้นำโลก แผนสำเร็จสมบูรณ์แบบซอฟต์พาวเวอร์กีฬาไทย เน้นประโยชน์ชาติสี่ด้าน โค้งสุดท้ายก่อนแข่งบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบสี่ งานวิ่งสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ประชุมความพร้อมภาครัฐเอกชน ก่อนเปิดฉากสู่ Gold Label อย่างเป็นทางการปีแรก วันนี้กีฬาดีจัดให้ครับ กีฬาดี Special สนับสนุนโดย ศึกเจ็ตสกีเวิลด์คัพประกาศความสำเร็จสมบูรณ์แบบในฐานะต้นแบบงานกีฬาซอฟต์พาวเวอร์ไทยและ sport tourism พร้อมจัด สิบสามถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ณ หาดจอมเทียน เมืองพัทยา และก้าวขึ้นเป็นคอนเทนต์กีฬาเจ็ตสกีพรีเมียมอันดับที่หนึ่งของโลก ที่สร้างประโยชน์หลักชาติไทยสี่ด้านได้แก่ นำเข้าผู้ร่วมกิจกรรมจากทั่วโลก สามพัน คน เติบโตขึ้นเทียบชั้นมหกรรมกีฬา สร้างรายได้ทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ประชาสัมพันธ์เมืองไทย โดยการถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประเทศ ผู้ชมกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน นำกีฬาไทยขึ้นเป็นแบรนด์กีฬาความเร็วโลก และยกระดับสร้างชื่อเสียงชาติไทยในฐานะผู้บริหารกีฬาโลก โดยประเทศไทยได้ก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จสร้างความเชื่อถือต่อคณะนักกีฬาได้รับความสำคัญเป็นทัวร์นาเมนต์กีฬาเจ็ตสกีอันดับหนึ่งของโลก อย่างเป็นทางการแล้ว มีจำนวนทีมแข่งนานาชาติ นักกีฬามือหนึ่งของโลกมากกว่าทุกๆทัวร์นาเมนต์ครอบคลุมกว่า ห้าสิบห้า ชาติ สุดยอด night run อันดับหนึ่งของไทย บุรีรัมย์มาราธอน จัดประชุมแผนงานช่วงโค้งสุดท้ายกับผู้สนับสนุนภาคเอกชนเพื่อผลักดันให้เกิดกิจกรรมใหม่ๆ ความสนุกสร้างสีสัน และความประทับใจให้แก่นักวิ่งที่เข้าร่วมงาน และประกาศความพร้อมการจัดการแข่งขันประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉลองปีที่ แปด ภายใต้มาตรฐานเหรียญทองระดับโลก อย่างเป็นทางการเป็นปีแรก เตรียมระเบิดศึกวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางฝ่ายจัดการแข่งขัน เดินหน้าเต็มที่ สานความร่วมมือภาครัฐอย่างต่อเนื่อง ในทุกภาคส่วน ล่าสุด จับมือผู้สนับสนุนภาคเอกชนประกาศความพร้อมทุกด้าน ครบ สามร้อยหกสิบ องศา ก่อนเปิดฉากสู่งานวิ่ง มาตรฐานโลกระดับ Gold Label มาราธอนแรกของโลกในรูปแบบ Night Run จากผลสำรวจความพึงพอใจหลังจบการแข่งขัน นักวิ่งเทใจโหวตให้กับกองเชียร์ที่รอต้อนรับตลอดเส้นทางเป็นอันดับหนึ่ง นอกจากนั้นยังมีเส้นทางวิ่ง จุดบริการน้ำดื่ม เจ้าหน้าที่ทางด้านต่างๆ จุดปฐมพยาบาลและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เร็ว ค่าเฉลี่ยความพอใจโดยรวมอยู่ในระดับ สี่จุดเจ็ด เต็ม ห้า คะแนน ทั้งนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ บุรีรัมย์มาราธอน ยังคงได้รับการตอบรับอย่างดีจากนักวิ่งทั่วโลกและ elite ระดับท็อป ร่วมลงแข่งขัน สี่สิบหก ชาติ รวมกว่า สามหมื่น คน ซึ่งถือเป็นปีแรกของบุรีรัมย์มาราธอนที่ได้รับการประกาศความสำเร็จอย่างเป็นทางการ